สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับเฟรมวงไฟ วันนี้เราจะมาเปิด skin Riktor เนาะ อันนี้เป็น Riktor มันเปิด ของปีก่อนนะครับ ปีก่อนมันเปิดของ 5 พฤษภาคมถึง 11 พฤษภาคม 2563 เนาะ ส่วนตอนนี้เป็นวันที่ 1 ที่ผมเปิดวันนี้นะ วันที่ 1 จนมันจะมีถึงวันที่ 4ถามว่า มันกลับมาเปิดรอบนี้มันมีอะไรใหม่แตกต่างจากเดิมนะครับ ก็สิ่งที่แตกต่างก็คือราคาที่ลดลงเนาะ ลดลงไปทั้งหมด 470 คูปอง ตอนนี้คือเสียแค่ 1188 คือเปิดได้หมด แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ต้องรู้ก็คือเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ย โอกาสได้ skin หรือชิ้นส่วน skin อะ 17.07% เลยนะ ของปีก่อนมันน่าจะ 2% เองมั้ง มันน้อยมากเลย แล้วคือปีนี้มันอัปเรตมา 17.07 ก็คือคุ้มค่าคุ้มราคานะ ก็เสีย อาจจะไม่เสียถึง 1,188 คูปองนะ แต่ก็อาจจะได้เลยก็ได้ด้วยซ้ำโอเคนะครับ ทีนี้เรามาเปิดกันเลยดีกว่า เปิดกันเลย ไม่รอช้าปึ๊บ กล่องแรกมา หีบเจ้าสงคราม เปิดเพื่อลุ้นรับตาอัญเชิญ หรือเพชร ไม่รู้ว่าเกลือไหม เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดกันตอนท้ายๆคลิปนะ สุ่มต่อปึ๊บ ได้หมวก ได้ผมทรงผมมา แก้ว3อัตราเรท17เลยนะ อย่าบอกว่าดวงไม่มีเนี่ย โห 79แล้ว ก็มันถูกกว่าของปีก่อนอยู่นะครับ แต่ก็คือมันเป็น skin นานแล้วไงแต่มันสวย โอเคได้บัตรเป็นเชือกเหมากระดานมั้ยเนี่ย โอ้โห เหี้ยดวงไม่มีเลย โอเค น่าจะได้เหมาจริงแหละครับ แต่ว่ามันอย่างน้อยมันก็ถูกกว่าปีก่อนนะ 500เยอะอยู่ เยอะอยู่ โอ้โห เหมาจริง เหมาจริง เหมาจัง โอเค เราได้ดาบมานะครับ
This will not go unpunished.
ปึ๊บ ได้อะไร ได้ skin โอเค ก็ไม่ได้เหมากระดาษนะ ถือว่าเราเสียไปทั้งหมด 900 คูปอง เปิดเพื่อรับนิรวาน เอาไงดี ผู้โชคดีละ เดี๋ยวนะ หยิบ หรือเพชร ผู้โชคดีรับ skin ทั้งหมดในการเปิด1ครั้ง นิรวาน เอสลิมฟอร์ส ไม่เอาดีกว่า โอเคครับ ทีนี้เรามาดูไอ้นี่ดีกว่า ไอ้กล่องที่มันแถมมาให้มา ไหนนะนี่ ปึ๊บ หีบเจ้าสงคราม ครับ ได้เพชรครับ โอเค ก็ทั้งหมดมีแค่นี้แหละ ก็ถามว่ามันคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะครับสำหรับ จะพูดไงดี ถ้าอยากได้ skin ถ้าดวงดีมากก็ได้อยู่นะครับ โอกาสมัน 17% เลย แต่ผมนั้นไม่ได้เนี่ยสิ <laughs> ก็ skin ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ถ้ามีก็สวยแค่นั้นแหละครับ เอาจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค เราไปอย่างเร่งรีบ